ฮัลโหลทุกคนนี่น้องเบียงก้าค่ะทุกคน เป็นต้นไม้ที่สุดฮิตตามหากันแน่นมากในตอนนี้นะ คือแบบ มีแต่คนตามเอาว่างี้ราคาก็สูงนะ เพนมีโอกาสได้มาห้ากระถางนะคะ วันนี้เพนจะมาทำการตัดชำให้ทุกคนได้ดูกันจ้า ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel ค่ะ วันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าเพนมากับน้องเบียงก้า นะคะ น้องคนนี้นะคะจะหน้าตาคล้ายกับริบบิ้นชาลีนะคะ แต่ว่าจะมีความแตกต่างตรงลวดลายของใบนะคะ แล้วก็ความด่างของใบนะคะที่ไม่เหมือนกันนะ ซึ่งเดี๋ยวเพนจะมีอีกคลิปนึงเป็นคลิปที่เปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าน้องริบบิ้นชาลีกับน้องเบียงก้าแตกต่างกันยังไง และแต่ละตัวมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไร เดี๋ยวเป็นในคลิปหน้านะ แต่คลิปนี้นะคะ เพนจะมาทำการตัดชำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้เพนจะมาตัดชำแต่ ตัวที่เป็นใบเขียวนะคะ แล้วก็เอามา ปักชำรวมในกระถางเดียวกันเลยนะ ก็คือแบบจะได้จำไว้ว่าอันนี้คือน้องเบียงก้าเขียวนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา follow up กระถางนี้กันไปเรื่อยๆนะ ว่าน้องเขาแบบ มีหลุดด่างเพิ่มมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวในกระถางเดิมเนี่ยจากตอเดิมที่มันเขียวขึ้นมาเนี่ย แล้วเราตัดออกไปอ่ะยอดใหม่มีโอกาสที่จะด่างไหม จะได้เป็นข้อพิสูจน์ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ มาเรามาเริ่มตัดชำกันเลยนะคะ ก่อนตัดชำนะสิ่งที่อยากแนะนำก็คือถ้าใครซื้อน้องมานะคะ ก็อยากให้พักฟื้นน้องให้แข็งแรงก่อนนะคะ อยากให้น้องเนี่ยเขาได้พักฟื้นที่เต็มที่แข็งแรงให้น้ำใบดึงๆแล้วนะ เราค่อยมาตัดชำนะทุกคน มาวันนี้อุปกรณ์เราก็คือพร้อมมากนะคะ วัสดุปลูกใส่มาเรียบร้อยนะคะรองก้นด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ ศูนย์สองนะคะ แล้วก็เป็นวัสดุปลูกสูตร Rookie P นะคะ ก็นี้เลย แต้นๆนะคะ เป็นวัสดุปลูกสำหรับไม้อวบน้ำเลยนะคะ ก็ตรงตัวเลยเพราะน้องเบียงก้าก็เป็นหนึ่งในไม้อวบน้ำเหมือนกันนะคะ ก็สามารถใช้วัสดุปลูกนี้ได้เลยนะ เพราะจะมีความโปร่งแล้วก็เอ่อ ตัวที่เนี่ยเก็บกับ เก็บกักความชื้นได้เหมาะสมก็คือจะเป็น texture แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เหมาะกับไม้อวบน้ำนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเป็นเบสให้เอาไปผสมกับ peat moss เพิ่มหรือวัสดุปลูกอื่นเพิ่มเพื่อเอาไปปลูกไม้ใบได้ด้วยนะ อ่ะ อันนี้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเพนจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ จะเป็นลิงก์ของ ไลน์ Shop อ่ะ ที่คลิกเข้าไปก็จะมีผลิตภัณฑ์ทุกตัวเลยนะ นี่นะคะ ดิน เอ่อ ไม้อวบน้ำสูตร Rookie P นะ เราก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะ เรามาเตรียมดินก่อนเลยนะ เพนใส่เรียบร้อยแล้วนะ ที่เพนใส่เอ่อตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ หินภูเขาไฟไปข้างล่าง เพราะเพนไม่อยากให้ทางก้นมันชื้นเกินไปนะทุกคน เพราะว่าตัวเนี้ยกระถางเขาไม่มีรู แต่เขาจะมีน้ำทะลักออกมาได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงก้นเขาจะมีความค้างของน้ำอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเนี่ยปรับเขาเรียกประยุกต์ใช้ให้เข้ากับตัวกระถางของเราสภาพอากาศแถวบ้านเรา แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้นะคะ Power G ค่ะ ตัวนี้นะ ใส่พวกกันมดแมลงเพลี้ยนะคะ เราก็ใส่ไปหน่อยหนึ่งโรยๆไป นะคะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของทางเพจเหมือนกัน ก็คลิกไปในลิงก์เดียวเลยนะ มันจะมีรูปสินค้าทุกอันเลยนะ นี่เราก็โรยบางๆแค่นี้ทุกคน อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็อันนี้อีกหนึ่งอันนะคะ เป็น Rookie P ไตโคเดอร์มาสเปรย์นะ สเปรย์กำจัดเชื้อรา เพนจะฉีดพ่นบนหน้าดินนะคะ ไว้ให้ตัวมีตัวไตโคเดอร์มาไว้กำจัดเชื้อรา เพราะของเขาเพนจะตัดสดแล้วก็คือปลูกเลย เพนจะไม่รอให้แผลแห้งก่อนนะ เพราะเราขี้เกียจรอนะ เรารีบนะคะ เราจะปลูกไปเลยแล้วเราก็ต้องป้องกันเชื้อรา เพราะว่าเขามีแผลเนาะ ก็ฉีดไปเลยแบบนี้ ฉีดให้หน้าดินชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ให้ตัว Power G อ่ะมันได้ละลายเพื่อ จะไป เอ่อ ออกฤทธิ์นะคะ เพื่อป้องกันมดแมลงในนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าตัวต้นไม้ที่เรามีรากเนี่ย เขาก็จะดูดซึมเข้าไปนี่ เพนก็ฉีดพ่นประมาณนี้ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ คลายอินเสร็จเราเอาลงเลย <laughs> อ่ะ เสร็จปุ๊บมาถึงขั้นตอนการตัดทุกคน อยากให้ทุกคนได้ดู ชัดๆนี่นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขียวๆออก เห็นไหมเอ่ย เพนก็จะตัดทุกคนก็ดูเล็งยอดดีๆเนาะ ให้เขาได้เหลือยอดให้ขึ้นมาบ้าง เพนก็จะ อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไม่ตัด เอ่อ เทคนิคการตัด เออ เทคนิคการตัด อย่าตัดสั้นจนเกินไปนักนะคะ ให้เขาเหลือโอกาสได้แบบ รอรากออกบ้าง คือถ้าตัดสั้นเกินไปเนี่ย กว่ารากจะออก เขาอาจจะดูดกินน้ำในใบในก้านอะไรไม่พอ เพราะมันสั้นเกิน เพนก็จะแนะนำให้ เนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หนึ่งนิ้วขึ้นไป เนี่ย หนึ่งนิ้วประมาณนี้นะ กำลังดีนะคะ หรือถ้าจะสั้นกว่านี้สักนิดก็ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ก็พอได้ แต่ว่าอันนี้เราก็ดูแต่ละต้นมันก้านยาวไม่เท่ากันเนาะ เราก็ตัดเลยนะ เราก็อยากตัดเขียวๆให้มันดูออกไปบ้าง สิ เนี่ย เราก็ดู พอพวกเนี้ยรากเขามาง่ายทุกคน ทุกคนเห็นรากเขาไหม เนี่ย พอมีความชื้นรากเขาก็ออกอยู่แล้วนะ เอามันไปทับกับลายมืออีกนี่ รากก็ออกอยู่แล้วนะ เราก็จะเอาปลูกลงไปได้ง่ายๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเพนขอตัดทั้งหมดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาชำให้ดูกันค่ะ นี่นะคะเป็นก้านที่เราตัดมาได้ทั้งหมดนะคะ เพนแบ่งเป็นสองกองเพราะว่ากองนี้จะมีความติดด่างนิดหน่อยใดๆแบบนี้นะคะ แต่มันยื่นๆแบบย้วยๆออกมาเพนก็เลยตัดออกนะ เดี๋ยวก็จะไปปลูกกระถางเล็กๆกระถางหนึ่งแต่อันเนี้ยก็จะเป็นเขียวล้วนๆเลย เขียวล้วนๆเลยนะ ซึ่งเพนเดี๋ยวจะเอาปักชำเนี่ยมันอาจจะมีติดแบบด่างเล็กด่างน้อยอย่างนี้มาบ้างเห็นไหมว่าในก้านเดียวกันน่ะ เนี่ยในก้านเดียวกันน่ะออกมาตอนแรกด่างนะพอโตไปอีกหน่อยนึง ด่างน้อยลงโตมาอีกหน่อยนึงเขียวอะไรเงี้ย เพนก็เลยแบบ เหมือนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือถ้าเราตัดตรงนี้ออกอ่ะมันจะเหลือแต่ด่างอ่ะยอดต่อไปมันจะด่างไหมนี่เป็นสิ่งที่สงสัยก็เลยได้ทำการตัดไปนะตัดไอ้เขียวๆออกให้ให้เยอะออกมาหน่อยเนี่ยแล้วไอ้พวกที่เหลือมันก็จะดูเป็นเหมือน ระหว่างด่างกับเขียวมันก็จะดูแบบพอๆกันนะคะ ดูพอๆกันซึ่งเมื่อกี้มันดูเยอะกว่าเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นด่างเขียวด่างฮาฟอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าด่างล้วนนะ เพราะฉะนั้นน่ะ แต่ในความเป็นเสน่ห์ของเขาทุกคนมันก็ต้องมีสามสามองค์ประกอบสามแบบนะในตัวมันนะคะ ถึงจะน่ารักและเรียกว่าเป็นเบียงก้านะคะมาเรามาตัดชำเอ้ยเรามาปักชำกันนะจริงๆเราต้องมีอ่า forceps ไว้จิ้มแต่วันนี้ดิฉันไม่มีดิฉันก็จะใช้มือเปล่านะคะ ปักลงไปเพราะว่าน้องไม่ได้ยากนะ น้องไม่ได้แบบติดยากจริงๆอ่ะเคยเห็นคนเอาขยุมไปอย่างเงี้ยแล้วเอาดินโรยเขาก็ติดนะ แต่เราก็ขอปักหน่อยละกัน แล้วก็จิ้มลงไปเพราะว่าวัสดุปลูกเรา ฉีดน้ำลงไปหน่อยนึงละ เราก็จะสามารถพอจะ ปักแล้วมันยึดอยู่ได้คือถ้าไม่เปียกเลยมันก็จะปักแล้ว มันจะร่วนซุยเกินไป นะ แล้วอย่างเงี้ยพอวัสดุปลูกมันชื้นหน่อยอ่ะเราก็จะได้ยังไม่ต้องรดน้ำเพราะว่า เอ่อตัวเขาเรียก ตัวน้องเขาอะ มันเพิ่งตัดชำมาใหม่ๆนะ นี่เอามือตัดให้ดูเลยเนี่ยก็คือเออเอามือปักให้ดูเลยก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันก็ง่ายนะเว้ยแค่จิ้มจิ้มอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวกระถางเนี้ยเพนจะมา follow up ให้ทุกคนได้ดูกัน นะก็คือแค่นี้เลยทุกคนจิ้มจิ้มปักปักลงไป เพนก็จะ เดี๋ยวจะเขียนป้ายติดไว้นะว่ากระถางเนี้ยคือเบียงก้าแต่จริงๆไม่เขียนป้ายติดอ่ะเพนก็จำได้เพราะว่าที่บ้านเพนเพนไม่มีไอตัวนี้ด่างเขียวล้วนเลยนะไม่มี เพราะฉะนั้นก็ นี่อันนี้มันมีรากเห็นไหมทุกคนแล้วก็ ซุยๆขึ้นมาหน่อย ซุยดินขึ้นมาหน่อยแล้วก็ เอาโบกโบกลงคืนไปนะ แบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวปักชำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ก็คือ
อันนี้เพนจะปักแบบไม่หนาแน่นมากเพราะว่าเผื่อเขาแตกยอดใหม่ออกมานะคะแล้วก็เอ่อมันก็ยังเหลืออีกเท่านี้เลยเดี๋ยวเพนก็เอาไปลงปลูกอีกกระถางหนึ่งนะคะ เนี่ยอันนี้ให้ดูว่าจะปลูกแบบไม่ได้แน่นมากนะไม่ได้แน่นมากนะคะเพราะว่าในการแบบที่เราตัดชำใบอะถ้ามันยังเหลือข้อข้ออะยอดมันจะออกตามข้อขึ้นมาอีกนะคะอ่ะวันนี้นะเพนก็ได้มาทำการตัดชำให้ดูแล้วว่าตัดแบบนี้ปักชำแบบนี้นะคะแล้วหลังจากตัดชำปักชำแล้วต้องทำยังไงถูกไหมทั้งวางไว้ที่แบบไหนแสงแบบไหนรดน้ำยังไงนะคะเริ่มต้นเลยนะหลังจากที่เราตัดชำไปใหม่ๆเนี่ยควรเอาไว้ในที่ร่มนะยังไม่ต้องโดนแดดโดยตรงนะคะเอาไว้ในที่ร่มใต้ชายคาบ้านแค่มีแสงสว่างเข้ามาก็พอนะคะวัสดุปลูกให้ชื้นประมาณนี้ประมาณที่ให้ดูนะคะประมาณนี้พอแล้วนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเออมันเริ่มแห้งแล้วก็ฟอกกี้น้ำให้เขาบ้างนะคะแล้วก็ เอาไว้แบบเนี้ยในสถานที่ที่บอกเนี่ยก็คือ เอ่อไม่โดนแสงแดดโดยตรงเนาะแล้วก็วัสดุปลูกชื้นๆประมาณเนี้ยอยู่สักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะรากเขาก็จะเริ่มออกเริ่มมาอะไรอย่างเงี้ย คราวเนี้ย น้องเขาจะเป็นเอ่อตัวที่ยอดยืดโตขึ้นเรื่อยๆเนาะบางทีรากอาจจะมาไม่ไม่ดีแต่ว่ายอดมาแล้วแต่อย่างน้อยๆอ่ะเอาไว้ในร่มหนึ่งอาทิตย์ค่อยขยับออกแดดนะคะน้องเบียงก้าเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นชอบแดดร้อยแดดโหดเท่าริบบิ้นชาลีเนาะแต่ว่าน้องเขาชอบแค่แดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้เอาขยับไปออกแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ครึ่งวันหรือเต็มวันก็ได้นะคะแต่ก็ขอให้ไม่ใช่แดดร้อยนะ แล้วหลังจากนั้นก็คือ เลี้ยงได้ตามเดิมเลยคือแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำเนี่ยลดเมื่อวัสดุปลูกเริ่มแบบ มีความชื้นน้อยลงก็คือลดเลยนะคะนี่ แต่จริงๆเรื่องการรดน้ำเพชรอยากจะบอกว่ามันอยู่ที่ส่วนผสมของวัสดุปลูกด้วยว่าเก็บความชื้นได้มากน้อยแค่ไหนสภาพอากาศบ้านทุกคนด้วยนะคะแต่อันเนี้ยเพนพูดในเงื่อนไขที่เป็นวัสดุปลูกสูตร Rookie P แล้วก็สภาพอากาศบ้านเพนที่มีลมระบายดีอะไรเงี้ยมันก็ดินก็อาจจะแห้งไวนิดนึงนะคะแล้วสภาพอากาศก็สำคัญช่วงนี้ฝนตกหนักฝนตกบ่อยฝนตกนานอะไรเงี้ยเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงเนี่ยบางทีเราอาจจะแทบไม่ต้องรดเลยเพราะว่าความชื้นในอากาศมันมีสูงยังไงก็การรดน้ำอยากให้ดูปัจจัยที่วัสดุปลูกเป็นหลักเนาะโอเควันนี้นะคะทุกคนก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้ได้ประโยชน์จากคลิปนี้เนาะในการตัดชำนะคะน้องเบียงก้านะคะจริงๆเหมือนกับริบบิ้นชาลีเลยแต่ว่า บางท่านอ่ะก็เวลา search ก็จะ search ว่าขยายพันธุ์เบียงก้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มาเจอคลิปนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนเผื่อใครเอาไปต่อยอดเอ่อทำรายได้เนาะเพราะว่าตัดชำเนี่ยอย่างกระถางนึงเนี่ยเพนก็ซื้อมาแบบ เกือบห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเผื่อในช่วงนี้ในภาวะที่มันวิกฤตหลายๆอย่างเผื่อใครจะเอาไปเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้เล็กๆน้อยๆนะคะก็ยินดีให้ดูในคลิปนี้เลยถ้าใครมีปัญหาต้องการปรึกษาอะไรเดี๋ยวส่งลิงก์แชทของเพจไว้ให้ใต้คลิปเนาะก็สามารถถ่ายรูปต้นไม้ที่มีปัญหาแล้วก็ส่งมาในแชทแล้วก็แต่อยากให้แบบอย่าทักมาแบบทัก สวัสดีค่ะ อะไรแค่เนี้ย จะเอาอะไรบอกเลย เช่น ต้นไม้มีปัญหาค่ะ ขอคำปรึกษาหน่อยค่ะ แล้วก็ส่งรูปมาเลย แล้วก็บอกมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อธิบายหน่อย เวลาเปิดเข้ามาปุ๊บจะได้ตอบได้เลยนะคะ ถ้าเกิดมาทัก สวัสดีค่ะ แล้วเพนก็ต้องสวัสดีค่ะถามอีก กว่าจะตอบไปตอบมาก็คือมันจะช้านะ ขอให้ทักมาแล้วตอบเลยนะทุกคน เอ้ย ขอให้ทักมาแล้วก็แจ้งเจตจำนงมาเลยว่า สั่งซื้ออะไร หรือสอบถามปัญหาต้นไม้ มีรูปประกอบ มีคำบรรยายประกอบว่าเลี้ยงมันยังไงทำไมมันถึงตายถึงราขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อธิบายนิดนึงจะได้ตอบได้เร็วนะคะ เพราะบางทีใต้คอมเมนต์ YouTube แบบบางทีอาจจะไม่เห็น เพราะมันไม่ค่อยแจ้งเตือนเนาะ บางทีมาเห็นปุ๊บ อ้าว ผ่านไปเดือนนึงแล้ว ผ่านไปครึ่งปีแล้วอะไรเงี้ยนะคะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P ห้าหก และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ เออ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม